ปีใหม่ค่ะวันนี้ยายกล้วยให้มาทุกปีทุกปีนะลูก ยาย ยายผูกขานให้ตังๆด้วย
ไปเด้อ
วันนี้ไปตีสี่
นี่เด้อล่ะ
ขอเงินแน่
ขอเงินเติมน้ำมันเนี่ย
เติมน้ำมันได้จักร้อย
พอก็ได้ตัวกับมันนี่
นี่บ่
บ้าดอก
เอา เอาไปเป็นกวนถง
บ้าได้ก่อน
ให้มันให้ยืนอย่าให้อึดอยากลังไหลมาเด้อลูกเอ้ย
มาไม่ไปใช้ไง ใช้ได้ไป
เอาไปแย่ไปแย่
เอาไม่บอกอย่างนี้แล้วเรื่องสีเขียวมาจะย่ามันจะเศร้าก็ต้องเศร้าสีเขียวกันอะไรแย่งกัน
น้ำยาไปกินนะ
เออ
มันทำอะไร
ก็เห็นก็เห็น
อันนี้เอาไปให้เรา
เอาไว้ให้ใส่ใส่ใส่ได้เพราะแม่นี่เป็นพ่อสุดใส่
โอเคนั่นหนาก่อนเนาะ
หรืออะไรก่อนไหนอาหารไม่ใส่ นี่ก็ใส่ได้
อ๋อ ไป วันนั้นนั่นเช้าต้องไปไป มา คนนี้คนนี้ เจ้าภาษา
แม่ว่าไม่ไม่ได้เอา
แม่
ว่าจะรู้ยังไม่หน่อยภาษาไทย
เรื่องการงานการ
นี่มีควันถูกไหมไปแยกของปีไหมพ่อมีควันไปแยกของปี ไก่ย่างเด้
ปล่อยไปแล้ว พี่อาจจะดูก่อน เร็วข้างมา
สีบอลสี นี่จำผักเป็นเกียร์ย่อยๆนะ จะมานั่งกับเรื่องการเดินด้วย
ไปครับ
ได้ไงสักสิบ แม่ก็หายไปแล้ว
ไหน
เจ้าเดี๋ยวหักหักหัก
จะห่างไป
บอกด้วยบอกด้วยไม่เราบอกกันที่สกิน
โอ้ย
เราจะยากว่าคนว่าเขาบ้านสภาพแม่เขามีสิ่งกันนั้นหิวปีมาก
เอาไปได้มายังเลย
โอ้ยไปเอาเอาบ้านที่บอกแค่เขา บอกกันเออแต่เนี่ย
เอาเราก็คือนานปวดมาเป็นตัว เราก็แม่มันคือคือน้ำปวด
ไม่ทำยังไง ดีเสียงเนาะ
โอ้ยยังไง
ดีดีกว่าเก่าดีกว่าเก่าดีกว่าเก่า
ได้เสร็จผมแล้ว โอ้ยได้เสร็จผมแล้ว
เออนอนหลับไปเด็กมันมือเด้อนอนที่หันเจ้าเลยเงินเสียแก่มือไปเด็กแก่มือปวดปวดไข่ฟ้ามาหายมาบางเดียของที่เดียจังไรนี้ได้มือมันเองเด้ออยู่ดีแน่พวกเจ็บจะไรพวกไข่จะมีฝนตกจะลุ่มไปหาป่าห้องจะลุ่มไปไกลยิ่งไปไปจะไปยิ่งไปบัวยังบัวลงไปป่ามาเงี้ยลงไปสวนมาบาเราที่การเงี้ยอยู่สร้างของเงินของทองให้เงินไหลร่องให้ทองไหลมาเด้อสาธุ ตอนนี้ตอนนี้ดีกว่าเก่าดีกว่าเก่าดีกว่าเก่า
ผมเรียนนั่นมานะที่เส้นเดี๋ยวนี้มาไปใส่ขึ้น
เอออย่าว่าแต่แจกกันนะมา
ดีแห้งเด้อนอนหลับอะไรเงินหมื่นนอนตื่นในเจ้าได้เงินแสนแบนมือไปในเจ้ามันนี่โสดโสดไทยมาฟ้านมาไทยมาบางเบียดของกีเดียจังไรนี้จึงเห็นว่าดีเด้ออยู่ดีแม่พวกเจ็บเจ้าอย่าได้พวกไข่เจ้าอย่ามีฝนตกจะลุงไม่อาป่าห้องจะลุงไปไกลยิ่งค่อยไปจังไปยิ่งค่อยปัวจังปัวลูกแต่ป่ามาแย่ลูกแต่สวนมาบ้านเจ้าคิดสร้างยิ่งเงี้ยจะสร้างของเงินของทองให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมาเด้อเด้อสาธุ
ไป
นั่นก็เนี่ย ดีสุดเนี่ย หายกว่านี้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 ดีกว่าเขาดีกว่าเขาดีกว่าเขาดีกว่า
มี
เฮ้ยรถก็ติดป่ะ
ติดแน่นอน
ดีแห้งเด้อนอนหลับไปเงินหมื่นนอนตื่นในเงินแสนแบนเมื่อไปในแก้ววันนี้โซ่โตได้มาฟาดมาไทยมาบางเบียดของกีเดียดจังไรนี้ทั้งหมดนี้วันนี้ดีแน่จิต
นี่ดิ บ่ปะทะกันหมดดิเสียงโอเปร่า
ต้องไปยังนี่เป็นอาปาหองไปยิ่งไปจังไปยิ่งไปปวดจังปัวลูกตามาย่านลูกที่สวนมามาอีกอย่างผู้ยันสร้างของเงินของทองให้เงินไหลน้องไหลทองไหลมาได้ละเด้อสาธุ
นะครับรู้จักกัน สาธุ
พ่อแม่ก็คือว่าที่มานะ
ปล่อยท่านมา เคลียร์กันมาแล้วลงตัวเคลียร์กัน
เนี่ยเออถูกกันละมีเงินมีทองลังไหลของแม่ถึงเลยลูกตีรางวัลที่หนึ่งให้ถูกกันนั่นนำไปด้วยให้ถูกถูกให้พ่อเดียวพ่อละเลยเราเกิดของเหตุถูกกัน
กันกันบ่บ่นเป็นบ่ได้ก็ถือไปหมดอ่ะ
ป่วยเอ้ยมาผูกเราแขนในหลานได้ละผูกแขนหลานเนี่ยเงินให้เงินหาต้องได้
โอ้ยไม่พูด
อย่าว่าอย่าว่านั่นก่อนถ้ากันฉีดยาอยู่เก็บกล่องไว้เนี่ย
ต้องเด้อได้ได้ต้องได้ด้วย เป็นอะไรกินเนี่ย
ไอ้ตอนเก็บกล่องก็ต้องไปฉีดยามันจะเป็นของอื่นที่นี่
จะทำพูดมาก
เก็บกล่อง
ไก่จะสองที่
อืมไปฉีดยาเนาะ
ยายมาจะนะ
สวัสดีปีสวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดียายกล้วยให้มาทุกปีทุกปีนะลูก ยาย ยายผูกขาให้ตังตังด้วย ตังไม่ชอบลูก
เมื่อวันไหน
ผูกแขนตาผูกคอให้ตังด้วย
ไปเด้อ
อันนี้ไปตีสี่
นี่เด้อหลายเอ้ยแม่ไปเด้อ
ได้ไหมล่ะ
ลองกันอีกแล้ว
อยู่ดีแห้งให้เงินดองลังไหลมันคือน้ำคือให้เด้อสาธุ
ดีว่าแตก
ขอเงินเติมน้ำมันนะ
ของมันขึ้นเด็ด
ขอเงินเติมน้ำมันเนี่ย ขอเงินเนี่ย
ขอเงินเติมน้ำมันเนี่ย
ขอเงินเติมน้ำมันได้จักร้อย
พอกระไดตัวกับมันนี่
สิบมีบ่จักบาทแต่บ่รู้
หาเมื่อเกิน
ไหนนะจักบาทเอาสิบคือหมดพี่ทางมันไม่ทางอีกสิบพี่
ตาที่ไปเลยเลยนะ
ด่าหาไม่เห็น
เออแล้วหาที่ไปเห็นทางเลยป่ะ นี่เขายังว่า
ใส่จักบาท
โอ้คุณหนึ่งไก่โต
เนี่ยคู่ไก่
คือตุ่มพูละสามร้อยไปเที่ยว
ว่ากระเป๋าไหมอยู่ดิ
นี่เงินเราให้ว่างาน
ใส่เบิ่งดูมีเงินจักบาท
อืม โอ้กระเป๋าขึ้นหนาเนี่ย
นี่บอกเงิน
โอ้
เอาก็จับไปลอยก็จับไปพัน
บ้าดอก
เอา เอาไปเป็นควนถง
เออไหนก่อนถูกไหม
ให้มันให้ยืนอย่าให้อึดอยากลังไหลมาเลยลูกเอ้ยตลอดตัวทางสาธุเอา
ไอ้ต้องเห็นคนนี่เราหักล้างมาพอกันนี่
นี่เป็นเงินให้ว่าหันนี่นี่
เออนั่นแหละไม่ได้เอาชื่อน้องใส่กระเป๋า
นี่